นะ
อ่ะเชิญครับ
ออกจะได้ยินหอนิดนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ เกิดวันอะไรครับ
ค่ะ
ขอทราบวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
เก้ามิถุนา
หึ
ปิดปิดทีวีหน่อยฮะ
สองห้า
รบกวนหรี่เสียงทีวีก่อนนะคะ
อ่าอ่า
เอาละค่ะเกิดเกิดวัน
วันเดือนวันเดือนปีเกิดครับ
อ่าสิบเก้ามิถุนายนสองห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
เวลาครับ
เวลานี้ไม่ทราบค่ะ
อ่า
ทราบแต่วันพฤหัสค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรคะ อยากดูดวงเรื่องอะไรคะ
ดวงช่วงนี้เรื่องทั่วไปค่ะ
เรื่องทั่วไปเน้นๆอะไรเป็นพิเศษหน่อยไหม
การงานค่ะ
การงานฮะ
การงาน
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับ ครอบครัวหรือเปล่าครับ หรือว่าอะไร
รับราชการแล้วก็ทำธุรกิจปั๊มน้ำมันค่ะ
ธุรกิจปั๊มน้ำมันเป็นของครอบครัวหรือเปล่าครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะ อาจารย์มองว่าธุรกิจปั๊มน้ำมันในช่วงนี้ระยะนี้เนี่ย คุณต้องระวังมีปัญหากับคนในครอบครัว เรื่องเกี่ยวกับเงินเงินเป็นเหตุนะครับ คุณเนี่ยนะฮะติดกรรมนะฮะกรรมในอดีตชาติเป็นลักษณะของการว่าไปหลอกเงินญาติผู้ใหญ่มาไปเถียงเขาไปคอเป็นเอ็นนะฮะช่วงนี้เนี่ยการเงินของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังจะมีปัญหาคนมาหยิบยืมเงินทองแล้วมันไม่ได้คืน พอไปทวงเขาเนี่ยเขาโมโหใส่อีกนะครับ เป็นไปได้นะฮะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าบริจาคข้าวสาร แล้วก็ไปอ่าไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกน้ำยาล้างจานนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ
ช่วงนี้บอกว่าตามดวงเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ศึกษาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานมีเกณฑ์จะลงทุนอะไรเล็กๆเพิ่มเติมนะคะ
เอ๊ะเงินที่เขายืมไปจะได้คืนไหมคะ
อ้าว
ไม่ได้คืนฮะ เพราะว่าอยู่ในดวงกรรมคุณต้องไปแก้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะอ่า
เดี๋ยว
ค่ะ
รอดูท่าอาจารย์อื่นครับเผื่อจะได้คืน
<laughs> มีเกณฑ์ได้ศึกษาอะไรใหม่เพิ่มเติมลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะมีเกณฑ์จะได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน
ครับ
นะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะช่วงระยะนี้และจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะคะไม่มีอะไรน่า
อืม อ๋อ
ครับ
เป็นห่วงค่ะ
สามข้อครับที่อยากฝากเอาไว้ข้อแรกนะครับ เรื่องของเงินทองยังดีครับว่าอยากจะมีใช้ก็มีใช้เรื่อยๆนะหมายถึงเงินสดที่เข้ามือต่อเนื่องนะครับเรื่องที่สองติดขัดนิดนึงฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเพ่งเล็งครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยปลื้มนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยพึงทราบนะครับว่าอยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ข้อสุดท้ายถ้าถามถึงเรื่องหนี้สินพูดตามตรงว่าตามดวงไม่ได้ครับแต่ถ้าอยากได้ทดลองดูนะครับเผื่อนอกจากการแก้กรรมแล้วเนี่ยวันพฤหัสบดีนะครับวันพฤหัสไหนที่ท่านสะดวกเนี่ยนะฮะเอาฟักทองสักหนึ่งลูกนะฮะไหว้พระพรหมครับอธิษฐานจิตเลยว่าสิ่งใดที่เป็นของของเราเราขอคืนแบบนี้อาจจะพอมีโอกาสลองดูนะครับ
อืม
ก็ดวงคุณพี่เนี่ยก็ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเรื่องของการเงินที่จะเด่นชัดหลังจากนี้นับไปเลยนะฮะอีกสามปีครึ่งทุกอย่างโอ้โหเรื่องการเงินเลิกคุยกัน ดีมาก
อ๋อดีมากนะฮะกำลังกำลังลุ้นอยู่
เลิกคุย นึกว่า
กำลังลุ้น
จะไม่คุย
โอเค
อยู่
เว้น
ด้วยแล้ว
นะฮะ
เว้นวรรคให้คิดก่อน
ก็เว้นวรรคให้คิด
เออ
อืม
นะคะเอาละค่ะ
นะครับ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในแต่ละท่านในแต่ละอาจารย์จะมีความรู้วิชาในการแก้ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าคุณตั้งใจทำด้วยความเต็มใจทำนะครับผมเชื่อมั่นว่ากุศลบุญนี้ทำให้คุณสำเร็จแน่นอนนะฮะเพราะว่าหนทางของท่านอาจารย์แต่ละท่านที่แนะนำนี้ไม่ได้หมดเงินหมดทองอะไรมากมายด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ ความศรัทธานะครับอาจารย์เอกครับ
นะครับ ครับใช่ครับ
เป็น เป็นมูลเหตุนะครับ เป็นแรงผลักดันให้สิ่งที่เราตั้งใจที่จะแก้ไขนั้นสำเร็จ
ใช่ครับ
สำคัญมากที่สุดครับ
ค่ะ
นะฮะ
หลายๆอย่างดวงว่าดวงจะเป็นยังไงดวงจะดีจะร้ายทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา
ครับ
ครับ
นะคะเราทำดีเราก็ต้องได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
บอกให้ไปทำบุญถือว่าเป็นการแก้กรรมด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็เหมือนสโลแกนที่ผมใช้อยู่ประจำ
อ่า ครับอาจารย์
ไม่มีอำนาจใดในสามโลกที่ชนะความดีได้นะครับ
ครับ
อือหือ
ค่ะอืม
อ่ามีสายเข้ามานะฮะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียง
อ่า
โอ้หลุดไปนิดนึง
ต้องมีจิตตั้งมานิดนึงนะฮะ
นะคะ
ครับ
ถ้าตั้งจิตมาเนี่ยมันจะง่ายนะครับ
ครับ
อย่าอย่าไปกลัวครับ เขาอาจจะหล่อที่สุดตอนนี้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
เกรงท่านผู้ชมเกรง
สวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
เออ
ครับอยากทราบเรื่องอะไรครับอ่าวันเดือนปีเกิดก่อนนะฮะวัน
วันเดือนปีเกิด
ขอขอทราบวันเดือนปีเกิดด้วย
เดือนปีเกิดครับผม
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
ครับวันเดือนปีเกิดครับผม
ค่ะ ยี่สิบหกมิถุนาค่ะ
ยี่สิบหกมิถุนา
พศลูก
สองห้าสามหนึ่งค่ะ
สามหนึ่งเหรอคะ
อืมยี่สิบ
ค่ะ
เวลาเกิดคะ
สองปี
สิบโมงสิบนาทีค่ะ
สิบโมงหนึ่งนาทีอ่ะ
สิบโมงสิบนาทีค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรคะ
เอาสิบนาที
อยากทราบเรื่องอะไรคะ
อยากทราบเรื่องความรักค่ะ
ความรักนะครับอืม
ค่ะ
ความรักเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอคนที่อายุมากกว่าเยอะๆเข้ามาในช่วงระยะนี้นะคะ
ค่ะ
เจอหรือยังคะ
เจอแล้วค่ะ
นะคะแล้วคนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่คบกับเขาแล้วจะเป็นคบแบบรักสามเศร้าด้วย
อืม อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์จะต้องห่างจากเขาค่ะในช่วงระยะใกล้ๆนี้
จ้ะ
มีเกณฑ์จะห่างกันนะฮัลโหล
ห่างอะไรนะคะ ฮัลโหลค่ะ
มีเกณฑ์จะห่างกันนะคะ
ค่ะ
ในเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้เคล็ดคือถ้าไม่อยากห่างแล้วห่างเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะแนะนำว่าให้อยู่ห่างๆก่อนแล้วอยู่แบบมาๆไปๆจะพอช่วยได้บ้าง
อ่า
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
มีดีอย่างหนึ่งครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแฟนเนี่ย มีเงินใช้ไม่ขาดมือเลย ไม่ว่าจะเป็นเขาให้โดยตรงหรือว่ามีมีโชคลาภเข้ามานะครับ
หาได้เองนะ
แล้วคุณพยายามมองคนที่ผิวขาวๆนะครับ จะถูกโฉลกกับคุณมากกว่าครับ
อืม
โอเคค่ะ
นะฮะในเรื่องของดวงกรรมนะครับอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะว่าเราเนี่ยเคยไปแย่งคู่เขามานะครับจึงส่งผลให้ คนที่ได้ไม่รักคนที่รักไม่ได้นะครับและในช่วงนี้ระยะนี้ก็ต้องระวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมหยุมหยิมนะครับจะเป็นปัญหาแล้วก็ช่วงนี้มดลูกจะมีปัญหาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณไปทำบุญด้วยการทำบุญเกี่ยวกับการหยอดตู้บริจาคเกี่ยวกับมูลนิธิโรคเอดส์อะไรเงี้ยโรคทางเพศสัมพันธ์ทั้งหลายนะครับก็จะช่วยได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะเชิญท่านอาจารย์นรเวชครับ
ก็หลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งปีความรักของคุณก็จะดีขึ้นนะครับแต่คบกันได้แค่ปีครึ่งก็ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปตามระเบียบ
ครับ ครับ
หนูอายุยังน้อยลูกนะรักแบบมีเหตุผลหนูจะได้เจ็บปวดน้อยลง
ค่ะ
ฝาก
แต่
อืม
นิดนึง
ถ้ารักแบบงมงายก็จะเจ็บปวดทรมานทุรนทุราย
ฮะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับบริจาคเลือดนะคะ จะช่วยส่งเสริมได้เยอะเลยค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
โอเคนะครับ
โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่า
รักรักแบบมีเหตุผลใช่ไหมอาจารย์
อ่า
อ่า อาจารย์รักแบบมีเหตุผลอยู่ตอนนี้
รัก รักมันมี เหตุผลด้วย
ใช่
ครับ
โอ้โห
ก็เลยทุรนทุรายน้อยหน่อย
ส่วนผมแนะนำให้อยู่ห่างๆก่อนตอนนี้
อย่างห่วงๆนะคะ
ครับ
อ่าเบรกหน่อย
ห่างกันสักพัก
เอาละค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นึงแล้วกันนะคะ
เนาะ อืม
ช่วงหน้ากลับมาดูดวงกันต่อค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมกลับเข้าสู่สุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
โอกาสทองครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ คุณผู้ชมรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแย่งกันกด
ใช่ครับ
ต้องใช้คำว่าแย่งกันกดเพราะกดยากมากนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด หก ค่ะ
ครับ ฝั่งท่านผู้ชมก็อธิษฐานจิตขอให้โทรติด
ค่ะ
ส่วนผมตื่นมาครับทุกวันเลยครับ
ครับ
อธิษฐานจิตว่าผู้ที่ได้มาพูดคุยพบปะกันนะฮะ ขอให้พวกที่ดวงกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วพอเราทาย
อ่า
อืม
ไปเขาดี เราจะได้ดูเหมือนเราเก่ง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
นะ
ฮะ
คนที่มีโอกาสมาทำนายทายทักกันนั้น เป็นผู้ที่ดวงกำลังจะขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโทรให้ติดครับ
ครับ
นะคะเพราะว่าแค่โทรติดก็ถือว่าดวงดีแล้วล่ะ
อืม
ใช่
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 ดวงดีกว่าชาวบ้านเขาแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ใช่
หลายๆคนพยายามโทร
ใช่
ดิฉันเองก็พยายามโทร มี
ฮะ
อืม
รายการ วันอื่นๆนะคะ จะโทรมาดูกรรมกับอาจารย์เอกนะคะ ไม่ติด
ครับ
เลยโทรเข้ามือถือแทน
อ่ะมาละ
อ่ะ
เออ
สวัสดีครับ
ค่ะ
รบกวนเสียงดังๆหน่อยนะครับเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรครับผม
ค่ะค่ะ อ๋อเกิดวันที่สิบเจ็ดมิถุนาสองห้าสามสองค่ะ
ครับ
เวลาครับ
เวลาตีสี่ค่ะ
ตีสี่อยากทราบเรื่องอะไรคะ
อยากทราบเรื่อง ความรักค่ะ
ความรัก
อ่า นะฮะอาจารย์บอกเลยนะครับคุณติดกรรมเกี่ยวเรื่องความรักอยู่ช่วงนี้ถ้ามีความรักอยู่ต้องระวังนะครับระวังอ่าเขาเรียกว่ารักซ้อนนะฮะจะเป็นปัญหาได้นะครับ
อาจารย์คะ คือหนูจะบอกว่าอ๋อหนูมีแฟนแล้วค่ะอืมแล้วก็แต่งงานแล้วแต่อยากทราบว่าเขาเป็นคู่เราหรือเปล่า
อืม
นี่นะฮะอาจารย์อาจารย์เตือนก่อนนะฮะว่า คุณคุณเข้าใจคำว่ารักซ้อนไหมครับนะฮะคุณต้องระวังเรื่องรักซ้อนนะฮะในช่วงปีนี้ระยะนี้เนี่ยจะทุกเรื่องเรื่องคู่ด้วยก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ากรรมเก่าของคุณเนี่ยนะฮะเคยไปแย่งเขามานะครับกรรมนี้เนี่ยนะฮะมันจะส่งผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณไปทำบุญด้วยรองเท้าหนึ่งคู่นะครับเติมน้ำมันตะเกียงหนึ่งคู่นะครับผม นะฮะไม่งั้นเนี่ยคุณสังเกตดูนะฮะช่วงนี้ระบบน้ำน้ำในตัวคุณเนี่ยจะไม่ค่อยดีน้ำเหลืองในตัวคุณก็ไม่ค่อยดีระบบย่อยอาหารคุณก็ไม่ค่อยดี นะฮะมีอาการปวดหัวปวดกระบอกตาบ่อยๆ นะครับ จากการไปแก้ไขตามที่อาจารย์บอกนะครับผม
ค่ะตามดวงบอกว่า
ใช่ครับ ง่ายก็คือ
น้องถามว่า
หืมหืม
พูดง่ายๆก็คือจะมีผู้หญิงเข้ามาใช่ไหมคะมือที่สามเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ระวังไง เพราะว่ากรรมมันส่งผลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปแก้ตามที่อาจารย์บอกก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอดูท่านอาจารย์อื่น
แล้วที
ถ้าสอดคล้องกันก็เตรียมไปจัดการได้เลยนะฮะ ไม่ใช่ไปตีเขานะครับ คือไปทำบุญนะฮะ
ค่ะ <laughs> ตามดวงบอกว่าเขาถามว่าเป็นคู่หรือเปล่า
นะครับ อืม
นะฉันตอบว่าเป็นคู่ค่ะแต่เป็นคู่เวรคู่กรรม
ครับ
เนื่องจาก
อืม
ตอนนี้เหรอคะ
ทำร่วมกันมา อะไรนะ
ตอนนี้เหรอคะเขาเกิดเขาเกิด
ไม่ต้องใช้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องใช้ค่ะ
ไม่ต้องใช้นะครับ
บอกว่าเขาเป็นคู่คุณค่ะ เป็นแต่เป็นคู่เวรคู่กรรม คือคุณทำร่วมกันมานะคะ ชาตินี้จึงต้องมาชดใช้ซึ่งกันและกัน
อืม
คุณเนี่ยจะมีปัญหาเขาได้เรื่อยๆ ขัดกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่มักจะไม่ค่อยเลิกกัน คบได้นานนะคะ
ครับ
ตามดวงบอกอย่างนั้น ส่วนตัวคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับเขานั่นแหละ คบกันไปแล้วให้ระวังเรื่องของเงินรั่วไหล
ครับ
นะคะ ต้องช่วยกันเก็บสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ